สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า บาดเจ็บ เข็ม2เมื่อกี้นี้ก็ถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้ดูนะคะ ทางเข้าทางออกแล้วก็จุดรอคิว แล้วก็ การบริการเนาะ การบริการการฉีดวัคซีนของทางออสเตรเลียนะคะ แต่ว่าจะมาโอ๊ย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  แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟัง อันนี้คือเข็ม2เนาะ เข็มแรกนะคะ เข็มแรกที่มาฉีดก่อนหน้านี้นะ คือเขาจัดคิวแบบ ระบบมันผิดพลาดนะคะ เท่าที่อ่านข่าวนะ คิวยาวมากทุกคน นัด 5 โมงได้ฉีด 6 โมง ก็คือยืนรอคิวนะ1ชั่วโมงนะคะ แบบ แล้วเขาก็ไม่ได้จัดที่สำหรับว่าให้นั่งให้อะไรอย่างเงี้ย ให้ยืนต่อคิวแบบเว้นระยะกันนะคะ ยาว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 ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะผิดพลาดครั้งแรกนี่ถือว่าผิดพลาดค่ะ เพราะว่ามีคนทั้งคนแก่คนท้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนก็รู้นะว่าฝรั่งอ่ะเขาค่อนข้างถือเรื่องอะไรอ่ะ สิทธิเท่าเทียมอะไรประมาณอย่างเงี้ย เขาจะน้อยมากที่ว่าจะเสียสละอะไรเงี้ย คือใครมาก็ใครมาก่อนใครได้ก่อนอะไรอย่างงี้เนาะ มันไม่เหมือนคนไทยที่พอเราเห็นแบบคนแก่หรือว่าเด็กอะไรเงี้ย โอเคให้เขาไปก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะอุ้ย โอเคนะคะ ก็เข็มแรกที่ฉีด เข็มแรกที่ฉีดไปนะคะ โดนจับฉีดข้างซ้ายนะคะ เข้าไปเดินเข้าคิวไปนะ ฉีดปุ๊บเข้าข้างซ้าย โอ้โห เจ็บมากเลยค่ะ เจ็บยกแขนไม่ขึ้น2 วันเลยทุกคน จริงๆค่ะ นอนแบบ เราก็รู้สึกว่าเจ็บ เจ็บ เจ็บมากเลย ไฟเซอร์นะคะ เข็มแรกเนาะ เอ๊ะเจ็บ
Harby? Obi?
อีเจ็บ เข็มแรกเข็มสองเอ้ยไม่ใช่เข็มแรกก็โอเค2 วันค่ะทุกคนเนาะยกแขนไม่ขึ้นแล้วก็แบบนอน <laughs> นอนนอนอยู่นอนตื่นสายอะเอาง่ายๆเนาะทุกคนโอเคแล้วก็พอหลังจากวันที่2วันที่3มันก็ดีขึ้นค่ะก็ปกติเนาะแต่แค่รู้สึกว่าเราถนัดข้างซ้ายมันทำอะไรไม่สะดวก พอทีนี้เข็ม2เขานัดนะคะภายในเดือนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยไฟเซอร์มันค่อนข้างจะฉีดติดต่อกันเนาะมันไม่เหมือนกับแอสตราต้องรอประมาณ3เดือนเกือบ3เดือนถึงจะฉีดเข็ม2ใช่ไหมแต่ไฟเซอร์ก็คือประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าเข็ม2ก็ได้ฉีดนะคะโอเค มารอบนี้ก็โอเค มาลงทะเบียนมาเข้าคิวเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าไม่นานค่ะเดินตามคิวมาประมาณ10นาทีเพราะว่าเขาก็ต้องมาเช็คประวัติเราอีกว่าโอเคเข็มแรกอะไรเงี้ย แล้วพอไปถึงคุณหมอ นะคะก็คงไม่เชิงว่าเป็นคุณหมอเราเป็นแบบอาสาอะไรเงี้ยค่ะแบบอาจจะเป็นนางพยาบาลอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเนาะ มารอฉีดยา อีแม่ก็กลัวเนาะอีแม่ก็เดินไป คือเขามีจุดบริการประมาณ30คนนะประมาณนี้นะคะ เดินไปนะมันไม่มีคิวนะคะเดินเข้าไปก็ได้ฉีดเนาะแต่ก็เราก็เดินวนดูว่ากูจะฉีดกับใครดีวะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย คนนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวมือหนักแน่เลยไม่ไปอุ้ยคนนี้ตัวเล็กเดี๋ยวแบบเงอะเงอะงั่น <laughs> อีแม่กลัว เพราะว่าเข็มแรกอะฉีดกับแขกค่ะทุกคนแบบ จึ๊บแบบเจ็บมาก พอครั้งเข็มนี้ก็อ่ะโอเคมาดูมาเข้ากับคนนี้เดินวนจนเขามองแล้วเขาก็เรียกเนาะว่าโอเคไม่มีคิวอยู่เดินไปอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวแบบเขาก็ไม่ได้อยากให้เดินทัวร์เนาะ พอ โอเคก็ไปมองดูแล้วโอเคเข้าไปฉีดกับคนนี้เนาะเขาก็เช็คประวัติทำนู่นทำนี่เราก็บอกเขาว่าครั้งนี้ฉันขอฉีดข้างขวานะคะเพราะว่าฉันเป็นคนถนัดซ้ายคราวที่แล้วอ่ะฉันเจ็บมากฉันยกแขนไม่ขึ้น2วันเลยอะไรเงี้ยฉีดข้างขวานะคะอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาดีๆนั่นแหละแบบว่าได้ไหมอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่าโอเคเลือกได้ค่ะอะไรเงี้ย ว่าจะฉีดข้างไหนเนาะ แล้วก็ เอาสำลีมาแต้มแต้มแต้มแล้วก็เราก็ ทำอย่างนี้เนาะแบบ <gasps> อะไรอย่างเงี้ยแบบกลัว กลัวมันเจ็บเหมือนคราวที่แล้วอะแต่เวลาไปบริจาคเลือดอะทุกคน แม่ญาดานี่เป็นนักบริจาคเลือดนะถ้ากลับไทยนี่บริจาคเลือดนะคะ มองเข็มได้นะไม่เป็นไรเข็มเท่าหลอดยาคูนะคะ เข็มบริจาคเลือดนะมันจะค่อนข้างใหญ่นะแต่แบบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียวอะมันมองได้นะแต่เข็มฉีดยามันอันเล็กอะมันรู้สึกแบบ โอ๊ยมันเสียวไม่อยากมองนะคะแล้วก็กลัวการฉีดด้วยแหละโอเคกลัวเอฟเฟกต์ของ ผลข้างเคียงของวัคซีนอะไรอย่างงี้เนาะโอเคทีนี้ก็ หลับตาเย็นๆทำใจชื้น ทำใจชื้นใช่ไหม หลับตาหลับตา เขาก็มือเบามากเลยค่ะ ค่อยๆทำ ครั้งเนี้ยรู้สึกว่าการฉีดอะใช้เวลานานกว่านะ ประมาณแบบ30วิอะไรเงี้ย กว่าที่เขาจะค่อยๆเอาเข็มเข้าไป กว่าที่เขาจะกดเข็มฉีดยาอะไรเงี้ย รู้สึกว่า เข็มฉีดยามันอยู่ที่แขน มันอยู่ที่แขนนานนะคะ แต่ว่าไม่เจ็บเลย เหมือนเราก็งงอยู่ว่า เฮ้ย มึงฉีดยังวะ มึงเอาเข็มเข้าไปยังวะอะไรเงี้ย ลุ้นอยู่เนาะ แต่คราวที่แล้วนะคะ เข็มแรกเนาะ จึ๊บ ฉีดจึ๊บเข้าไปนะ เจ็บ เจ็บมากแต่เร็ว ปุ๊บ เข้าไปรู้สึกเจ็บแป๊บ แล้วก็ดึงออกเสร็จเลยอะไรเงี้ย แบบประมาณแบบไม่ถึง5วิอ่ะ เข็มเข้าแขนแล้วก็ดึงออกเงี้ย แต่ครั้งนี้นานแต่ไม่เจ็บเนี่ย ออกมาตอนนี้ก็ไม่เจ็บนะคะ ครั้งแรกนี่รู้สึกแบบโอ้โห แขนยกไม่ขึ้นเลย ครั้งที่สองนี่ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ คนฉีดด้วยนะ หรือเปล่า หรือว่าตัวยาเราชินแล้ว เข็มแรกมันแบบ ยังไม่เคยได้รับตัวยานี้ มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเจ็บ เข็มที่สองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ เฉยๆนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวสักประมาณอีก 2-3 วันผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอาการใหม่นะคะ แล้วค่อยจะลงคลิปให้ดูอีกทีดีกว่าเนาะนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตไฟเซอร์เข็มที่2นะคะ ไฟเซอร์เข็มที่2ที่ได้ฉีดที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็โอเคหลังจากที่เราฉีดออกมาแล้วนะคะ เขาก็ให้เรารอเนาะ เขาให้เรารออยู่ใน โอ้รถติดรถติดเดี๋ยวคนมองเอากล้องลงก่อนค่ะ เขาให้เรารออยู่ที่ อยู่ในนั้นน่ะประมาณ15นาทีไม่ได้ให้รอนานเนาะ รอประมาณ15นาทีว่าเรามีอาการแพ้วัคซีนอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ โอเค พอเรารอ ครบ15นาทีแล้วเราก็เดินออกมาแล้วเขาก็จะให้ คล้ายๆว่าเป็นพาสปอร์ตของ การฉีดวัคซีนนะคะ เวลาถ้าเราต้องการเดินทางข้ามเมือง หรือว่าต้องการเดินทางออกนอกประเทศในครั้ง ต่อๆไปอะไรเงี้ย การที่เราฉีดวัคซีนมันก็จะเดินทางได้ง่ายกว่าเนาะ เหมือนกับว่าเป็นพาสปอร์ตเลยแหละทุกคน เหมือนเป็นใบผ่านทางเนี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ฉีดหรือไม่อะไรก็เดินทางยากเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โอ้รู้สึกโล่งใจมากค่ะ แต่ยังไงก็ต้องรออีกเนาะ 2-3 วัน นะคะ ว่า <laughs> คงไม่เป็นไรแล้วแหละเนี่ย รู้สึกชิลมากเลยค่ะ รู้สึกแบบไม่ได้ไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ยาดาไม่อยู่นะคะ เห็นไหมข้างหลัง ยาดาฝากไว้ที่บ้านเพื่อนอีกแล้วค่ะ บ้านเพื่อนนะ เดี๋ยวนี้ฝากไว้บ้านเพื่อนบ่อยค่ะ ยาดาช่วงนี้ติดเพื่อน <laughs> มีคนขับรถให้นะคะ ตอนแรกเขาก็ เออ ก็บอกเขาแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะขับมาเองก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าครั้งแรกมาแล้วก็รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ แต่เขาก็กลัวเราเจ็บเหมือนครั้งแรกไง ครั้งแรกมันเจ็บแบบน่าจะขับรถไม่ได้เลยอะทุกคนแบบเจ็บแบบอุ้ย เจ็บแขนยกแขนไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้เลยนะ ครั้งนี้รู้สึกสบายๆค่ะ แต่เขาก็มาขับรถให้เราเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Daddy for driving ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน Oh, I see full of rainbow. Hope you see it.
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ยาดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ